อืม ตอนนี้ก็ไปสู่ที่ดาวอังคารนะครับ อ่า แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ดาวอังคาร
All right, people. When we started tracking down this son of a bitch, we said we'd follow him to the ends of the earth. And we did.
มีจอห์นนี่แก๊กด้วย
Killbane is readying his army for an all-out attack.
ตามล่าคีวินนะฮะ
We will stop him here.
อ่าฮะ
Our planet needs us. Let's not let her down.
ฮูล่า อ่าฮะ ไป
How do I get in, Cornell?
Looks like the gate is protected by a security network tied to three terminals.
ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
Disable each one in order, and you should have no problem.
โอ้เย่
Hope you're right about that.
I sent you their locations, Commander. Come back safe.
อ่า ตรงนี้ให้เรามาทำการ ปลดล็อกนะฮะ
I love you.
Yeah, thanks.
ก่อนอื่นให้เราทำการยิงฮะ อืม ปลดล็อกก่อน ทำการแฮ็กประตูฮะ ช่วยยิงหน่อยสิครับ
One down.
เอาเฮ้ย เอาใครล้มอ่ะ เป็นไรล้มครับ
And I was only two days till retirement.
เอา พี เอส โอ้ no เพียตายแล้ว ยิง ยิงดิ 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 ยิงดิครับ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อฮะ เพื่อนตายไม่เป็นไรฮะ Let's go บินไปเลย ว้าว ลงมา อืม อึช
Incoming soldiers!
เดินเอา ฮะ
We'll never get through this technology.
Headshot ต้องไปข้างล่างใช่ไหม เรียบร้อยระเบิดไป ล็อกหลบ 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 แล้วก็โดดใส่ อืม หงายเงือบ ดมไปหนึ่งที ดิ้น อ๋อฮะ ทำการแฮ็กครับ เรียบร้อย ประตูเปิดยัง
That's two terminals.
อ้าวประตูเปิดแล้วเอาใครตายวะ
You gotta live.
เอาชอนดี้อุตส่าห์ช่วยมา
Live. For all of us.
โอ้ no
You were the best of us.
There's wreckage all over the area.
ทำไมอะชอนดี้ชอนดี้ตายชอนดี้ตาย
Probably the Recon Squadron.
เธอตายแล้วเธอตายแล้วครับเธอตายแล้วชอนดี้ตายแล้วเมื่อเมื่อชอนดี้ตายแล้วเราต้องเตะเธอตกลาวา <laughs> หำอ่ะไหนเธอก็ตายแล้วลงเราจะเผาเธอชาปนกิจพร้อมนะนะอ่ะลงไป
Give 'em hell, Commander.
อ่ะชาปนกิจชอนดี้ <laughs> เผาเรียบร้อยครับ <laughs> มา เร็ว
Nothing on this Martian rock will stand in our way.
จอห์นนี่แก๊ก Let's go อืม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 รู้สึกว่าต้องขึ้นข้างบนนะฮะทางขึ้นทางขึ้นอ่าฮะหน้าสะบัดอืมอืมตอกไข่ใส่จอทำการแฮ็กประตูฮะเรียบร้อยจะโดดถึงไหมเนี่ย
Oh, look out!
เฮ้ยจอห์นนี่แก๊กเป็นไรหำ
Gone!
เอา
Gone without me!
สรุปตายหมดเลยฮะ
Got the last one.
That should leave the gate vulnerable to explosive charges.
ทำการคูลดาวน์อ่าฮะทำการวางระเบิดสองฝั่งติ๊บติ๊บติ๊บแต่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 ดิ้นไปอีกฝั่งหนึ่งฮะอันนั้นพวกเราฮะมึงหนีไปไหนหนีไปไหนดีดีทีหนึ่งทีก่อนอ่าแจกแจก หนีไปไหนหนีไปไหนวะ กระโดดโคสไลน์ วาง ซี โฟ วางอะไรเนี่ยวางกลางอากาศเลยมึง ชิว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 
Stand back and
เรียบร้อยครับทำการหนีมาจากรัศมี แล้วก็บูม ประตูเปิดแล้ว Let's go Go to cabin โอ้โอ้โอ้
Gates demolished. I'm heading up the bridge now.
Once inside, you're on your own. Good luck, my love.
เสียงคิวบีนะ เออจะอืมมันจะสั่นไปถึงไหนเนี่ย เอาละครับเรามาถึงตรงนี้แล้ว
You've come this far, only to fail now. Earth is doomed.
You're the doomed one, General.
<laughs> Do you really think your ragtag band of misfits could stop me?
My friends died so that I could kill you.
You can't kill me.
แกไม่สามารถ ฆ่าฉันได้
You don't know the truth. The fact is,
เพราะกูคือพ่อของแก
I am your father.
That is impossible!
กูเป็นพ่อของมึงนะ
You can't win! This suit is impervious to everything, save for conveniently placed lava crystals.
ทำการหนีก่อนฮะ เราต้องทำการหนีมาที่ จุดนี้ฮะ เสร็จแล้วให้มันวิ่งตามมาเออ แล้วทำการยิงไอ้แท่งเนี้ยฮะนะฮะ เอาคุณหนีถูกไหมเนี่ย นั่นโดนไปหนึ่ง ดอก
How does it feel to know you will die on Mars?
สอง ดอกอ่าฮะ
How does it feel to know you're dying any second?
สามดอกโดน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 มีโดนอย่างนี้มีโดน เฮ้ยชิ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 ต้องโดนนี้ต้องโดนฮะต้องโดน อ่าต้องโดนต้องโดน โดนมึงโดน ทิ้งศอกเขาให้ โอ้ยบังไอ้หำ ดึงดึงเครื่องช่วยเอาหายใจออกครับ เฮ้ย มันก็ยังยืนได้อยู่มึงใช่คนหรือเปล่า <laughs> มึงไม่ใช่คน อ่า ฮะ
How's that suit holding up now?
สองแล้ว
You think this will stop me?
I just want to watch you burn.
อู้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 กูหนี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  อ่าฮะ เป็นไงเป็นไงเป็นไงสุดไหมสุดแล้วครับสุดแล้ว มาอีกดอก มึงจะคราวนี้มึงจะโดนอะไร อืมมึงต่อยต่อยอืม กระจกแตกฮะโอ้โหตีนตีนตีน มา หนีอีกรอบหนึ่ง มึงไม่ใช่คน มึงมันไม่ใช่คน อู้เฉียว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 อู้อู้อู้ มึงตามมามึงตามมา มาก็ให้
Ooh, join me, and we'll rule Earth together!
ร้อง อืม ดิ้นดิ้น
That will never happen!
ทางไหนวะเนี่ย ตามมาตามมา ปาเขาให้ ปาเขาให้ สุดสุดแล้วสุดแล้วเสร็จหนีเสร็จ อ่าได้เวลาตายแล้วมึงอืม อืม ตายซะ เอ้ย เลือดกระจาย
I came to Mars to make a living. Keep my head down. Stay out of trouble. But I found something. Uh, mm,
ตายแล้ว
but I found something. That... Shit. Damn it. Line!
คัด อ้าว ถ่ายหนังนะฮะ เป็นการถ่ายหนังฮะ นะ
Sorry, I, um...
โทษทีนะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Everybody back to one. Settle, settle.
อ่าทุกคนเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เดี๋ยวถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่อีกรอบนึง อ้าว Action Gangster in the Spec นะฮะก็เป็นการจบในฉากที่หนึ่งแล้วนะฮะ ต่อไปเราไปดูกันจบแบบอันที่สองนะฮะคือการไป ฆ่าคิวบีนนะฮะ นะฮะไป ได้ของมาเพียบเลยเว้ย อ่าฮะเอาฟงเอาฟิตอะไรเยอะแยะทำ ไม่เอา เราไปภารกิจทีเวอีกรอบหนึ่งนะฮะ เมื่อจบแล้วมันยังไม่จบดีนะฮะ อืม โดนไฟไม่เป็นไรอ่ะ ก็ดีนะฮะ ตอนนี้เวลสี่สิบเจ็ดแล้ว นะฮะเราภารกิจเหลือที่เวเหมือนเดิมนะฮะ นะ รับเงินไป กดรับภารกิจนะฮะ มันต้องกลับที่เซน เอช คิว อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอ ตัดไปตรง
Pierce, you heard anything about what happened to Killbane?
ถึงตอนที่เราต้องไปฆ่าคิวบีแล้วกันนะฮะ
The